อะไรอ่ะ หัวนมแล้ว ต่อยมวยเหรอ ซ้อมมวยเหรอ โอเคชนะว่าคราวที่แล้วชนะเหรอ เฮ้ย เป็นไรพวก เป็นไรพวกเป็นไรพวก เอ้ย
No, sir. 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 New Maybach, but I ain't got a chauffeur. I'm in it for the bread, but you in a toaster.
สวัสดีตอนเย็นครับ วันนี้ก็ ผมมาอยู่ที่แม่สลวยนะเขื่อนแม่สลวย พอดีไม่มีคนวันนี้ผมก็เลยว่าจะมารีวิวกล้องตัวใหม่ที่ผมซื้อมาด้วยนะ ก็คือกล้อง Action ห้า Pro ของ Dji นะก่อนที่ผมจะพูดถึงเรื่องกล้องนี้ผมขอเกริ่นก่อนนะว่าผมเคยใช้กล้องตัวใหญ่มาก่อนนะกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ที่สามารถ เปลี่ยนเลนส์ได้นะใช้นี้มาก่อนแล้วหลังจากที่ใช้มาค่อนข้างนาน ผมรู้สึกว่า ผมอยากได้อะไรที่มันค่อนข้างเล็กแล้วก็ภาพคุณภาพดี ในช่วงหนึ่งของปีที่แล้วผมก็ดูกล้องที่มันเป็นกล้องโซนี่นะถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นกล้อง แซด อี วี วัน นะตัวเล็กๆอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนแรกผมอยากได้นะแต่ราคาค่อนข้างสูงนะ ซึ่งภาพเขาชัดแต่ข้อเสียที่ผมมองดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องการสั่นนะ แล้วก็ภาพไม่ค่อยกว้าง บวกกับว่าจริงๆผมก็ไม่ได้รู้ดีเทลอะไรลึกขนาดนั้นนะเราแค่ดูรีวิวจากคนอื่น แต่มันทำให้ผมมั่นใจได้ว่ามันจะไม่ใช่กล้องที่ผมอยากได้อะ มันก็เลยกลายเป็นกล้อง Pocket สาม ซึ่งตัวนี้ผมได้ซื้อมาใช้แล้วนะ ผมก็ทำการบ้านอยู่อยู่ค่อนข้างนานนะก็ก็เลยลงเอยซื้อมันมานะพอซื้อมันมาปุ๊บผม ก็คาดเดาไว้เลยว่ามันดีอ่ะซึ่งมันก็ดีจริงนะภาพชัดไม่มีมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยตอนที่ผมใช้เนี่ยแต่ปัญหามันตามมาตอนนี้ฮะตอนที่เราเริ่มได้ออกไปถ่ายจริงในสถานสถานที่เช่น สถานที่สาธารณะอะไรแบบนี้ซึ่งกล้องมันก็เล็กมันคือมันเล็กแหละแต่ปัญหาที่ผมเจอมันก็คือว่ากล้องตัวนี้นะ มันเหมาะอยู่นะเหมาะสำหรับ vlogger เลยแหละแต่สำหรับผมแล้วผมมองว่ามันไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะเพราะว่าเขาบอกว่ากล้องมัน pocket ใช่ไหมสำหรับผมว่ามันไม่ pocket มันไม่เอ่อ pocket เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัว gimbal ฮะมัน เราต้องคอยระวังอยู่ตลอดเวลา เพราะเวลาเราเอาของเอาอะไรใส่กระเป๋าเนี่ย มันกลัว gimbal มันจะหักอะ่ะ บวกกับว่าเวลาเราไปข้างนอกเนี่ย เราเจอสถานการณ์เช่นละอองฝนฝนตกอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันก็ไม่น่าจะทนนะ ผมจากที่ผมดูนะ แล้วผมลองเอาไปขับมอเตอร์ไซค์มานะ อีกมือนึงบิดมอเตอร์ไซค์อีกมือนึงถือ ผมก็คิดว่าผมจะแก้ปัญหานี้ได้นะ แต่ก็มันเป็นไปไม่ได้ฮะ ดันไปเจอเรื่องฝุ่น เรื่องเอ่อเศษผง เศษน้ำอะไรต่างๆเนี่ยที่เข้ามาอยู่ในตัวเครื่องนะ มันมันไม่ได้ทำให้เครื่องผมพังนะ แต่มันทำให้ผมกังวลต่างหากว่าระยะยาวเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันก็เลยทำให้ผมลงเอยมาเจอกล้องตัวนี้ฮะ Action ห้า Pro ตอนแรกผมก็ไม่น่า work นะ เพราะว่าผมไม่ชอบภาพอะ่ะ เพราะว่า Pocket สาม คือเขาได้หมดไง ภาพดีมีแบบ bokeh คือหน้าชัดหลังเบลอได้หมดใช่ไหมเพราะผมรู้อยู่แล้วว่ากล้อง Action น่ะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องนี้ เช่นไม่ต้องพูดถึงเลยเรื่อง Product Showcase อะไรแบบนี้อย่างผมเอามือเข้าไปใกล้ๆอย่างเงี้ย มันก็จะไม่โฟกัสนะ เสียไปเลยตรงนี้ แต่ก็ไม่มีอะไร perfect อะครับ ทุกอย่างนะมีมันจะมีข้อเสียหมดแหละ ถึงแม้ว่าจะเป็นกล้องแพงระดับแสนก็ตามนะ ผมเชื่อว่าทุกอย่างมันมันมีวิธีแก้ของมันนะ ผมก็ยอมที่จะศึกษาดูตัวนี้นะ แล้วก็ลองดู ปรากฏว่าได้ใช้อยู่สักพักหนึ่ง ผมค่อนข้างชอบนะ ไซส์กำลังดี คือแหม pocket เลยแหละ ใส่กระเป๋าง่าย พกพาง่าย มันทำให้ทำให้การถ่ายวิดีโอเนี่ยค่อนข้างว่องไวนะ แล้วรู้สึกว่าอยากจะถ่าย กลับกันกับไอ้ Pocket สาม ก็คือมันต้องยกขึ้นถอดจากกระเป๋า แกะตัวกันกันเลนส์ออกกด Record กว่าจะเด้งขึ้น ต้องมาหันหมุน gimbal มันค่อนข้างช้านะฮะ แต่กล้องตัวนี้คือยกขึ้นมาปุ๊บ กด Record ก็อัดได้เลย ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ ส่วนวันนี้ก็ผมก็มาทดสอบไอ้กล้องตัวนี้นะ อาจจะไม่ได้ go depth หรือลึกไปถึงเรื่องเกี่ยวกับ setting อะไรนะ เพราะผมเองก็ค่อนข้างใหม่กับกล้อง Action นะ อันนี้เป็นกล้อง Action ตัวแรกที่ผมได้ซื้อมาใช้นะ เดี๋ยวตอนนี้ขอพูดเรื่องเกี่ยวกับ setting ก่อนแล้วกัน ผมอาจจะเซตมาก่อนนะ นิดๆหน่อยๆ ผมถ่ายเป็นความกว้างของภาพเป็น สี่จุดสี่ ต่อ สาม นะ แล้วก็ส่วนเป็นภาพก็เป็น โฟร์ เค ยี่สิบห้า นะ ก็ผมก็ไม่รู้นะ ที่อเมริที่เมืองนอกเขาใช้ ยี่สิบสี่ กันนะ ผมผมว่าเห็นเมืองไทยน่าจะเป็น ยี่สิบห้า นะ เพราะเกี่ยวกับเรื่องไฟกระพริบอะน่าจะเป็นเรื่องนั้นแต่ผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวอนาคตน่าจะได้แบบเปลี่ยนมาเป็น สามสิบ อันนี้ผมไม่รู้นะ เดี๋ยวลองดูอนาคตข้างหน้า ส่วนเรื่องความกว้างของเลนส์นะตอนนี้เหรอ ผมก็ปรับเป็นรู้สึก จะเป็นอะไรนะ Rocksteady อะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่แน่ใจ plus นะ เพราะว่าผมมองว่าเลนส์นี้มันกว้างเกินไปอ่ะ มันกว้างเกินจนแบบเวียนหัว ถ้าสมมุติว่าเอาแบบกว้างมากๆนะ ถ้าผมหันเยอะๆ หันเร็วๆอย่างเงี้ย เนี่ยปึ๊บอย่างเงี้ย อันนี้ปรับแล้วนะ ถ้าไม่ได้ปรับนี่เวียนหัวนะในในความคิดของผมนะ แต่ผมไม่รู้สำหรับคนอื่นนะ ผมก็เลยปรับเซตนี้ให้มัน ให้มันค่อนข้างที่จะ crop เข้าไปอีก แต่ก็ไม่ได้ crop มากหรอกนะ มันก็ยังกว้างอยู่แหละ วันนี้ก็เลยลองมาลองทำลองมา ถ่ายดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ผมก็คิดว่ากล้องนี้คงจะอยู่กับผมไปยาวๆนะ กับการ vlog นะ เพราะว่ารู้สึกว่ามั่นใจนะ ณตอนนี้ผมไม่ได้ถือกับมือเลยนะ ถือกำอย่างนี้เลยนะ ไม่มี stick สตึกอะไรกับเขาเลยนะ ผมยังผมคิดว่าจะลองดูทุกสถานการณ์นะ เพราะตัวผมเองเป็นคนที่ว่า อย่าพกของเยอะ พกของเยอะแล้วหนึ่งมันรุงรังไง แล้วก็ ทำให้เราช้า พอของเยอะ นู่นนี่นั่นแล้วของมันหายเงี้ยมันก็ทำให้เรากังวลใช่ไหมผมก็เลย พกของให้มันน้อยลง ซึ่งเซตนี้คือ perfect เลย แต่ถ้าผมจะอัปเกรดอีกเพิ่มน่าจะเป็นเรื่องเลนส์นะ เลนส์กับเคสเคสเป็นอลูมิเนียมเนี่ย เพื่อให้มันมีน้ำหนักนิดนึง แต่ถืออย่างนี้ก็เมื่อยอยู่นะ ถือแบบไม่ใส่ไอตัวที่เป็น stick อะที่เป็นไม้อะนะ
I'ma let this Mac fly with this one. Hold on. I say I'ma let it. All right, come on. All right. Got a drop on this flexing.
สำหรับสิ่งที่ใหม่สำหรับผมนะตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นการสั่งการด้วยด้วยเสียงนะ ซึ่งตอนนี้มันน่าจะมีแค่ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะ แต่ผมมองว่ามันใหม่อ่ะมันเจ๋งดีนะ โดยที่ผมไม่ต้องไปจับปุ่มอะไรเลย ก็คือแค่สั่งการในการ พูดอ่ะ แบบอัดเองปิดเอง ปิดเครื่องเองอะไรแบบนี้ ซึ่งผมคิดว่ามันมันเจ๋งดีนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ผมก็เอาติดแม่เหล็กติดกับอยู่ข้างสะพานนะ แล้วก็พูดก็จ้าบดีอ่ะ แต่ก็ มีข้อดีข้อเสียฮะ เรามองข้ามมันไปซะ แล้วก็เราก็มา adapt เอา adapt ใช้ของเรานะ ส่วนตัวผมแล้วมัน กล้องตัวนี้มันตอบโจทย์จริงๆนะ ก็เสียอย่างได้อย่าง แต่ที่ที่ดีสำหรับผมตอนนี้ก็คือว่ามันกันน้ำได้ไง เพราะว่ามีสถานการณ์หนึ่งที่ผมจำเป็นต้องไปไปเที่ยวนะกับเพื่อนแล้ว เหมือนกับว่าเราจะต้องอยู่ใกล้น้ำอ่ะ แล้วไอ้กล้อง Pocket สามเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ อย่างว่านะ มันน่าจะเปียกน้ำไม่ได้อ่ะ ส่วนกล้องตัวนี้ก็ ทำได้ ผมก็ยัง ยังมีความมั่นใจอยู่นะว่ากล้องตัวนี้น่าจะแข็งแรงอ่ะกับการตกโดนน้ำอะไรแบบนี้ เดี๋ยวผมลองใส่ไอ้จอยสติ๊กเนี่ย stick สตึกอะไรของเขาเนี่ย เออ เออเจ๋งดีนะ เออพูดถึงมันก็ไม่เมื่อยนะ ถืออย่างนี้ โอเคอยู่ เมื่อกี้นี้ผมกำไว้อย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ถือได้ไม่นานไง แต่พอมาเป็น stick แล้วมันก็มันถือได้ค่อนข้างดีนะ ระยะมันค่อนข้างได้เลยแหละ เออเจ๋งนะ ณตอนนี้ผมใช้แบบ อัดเสียงแบบสดๆจากกล้องเลยนะ ผมพยายามที่จะลองทุกฟังก์ชันนะ ผมก็เวลาตอนซื้อมานี่ผมก็ได้ได้ตัวนี้มาด้วยนะ ซื้อไอ้ไมค์ตัวนี้มาด้วย จริงๆอะผมเล็งมานานแล้วแหละไอ้ไมค์ตัวเล็กเนี้ยของเอ่อ Dji นะ ผมใช้ไอ้ไมค์ทูมาแล้วนะ ไมค์สองของเขาอะที่มากับเอ่อ Pocket สามน่ะ ผมคิดว่ามันหนักไป แล้วก็ฟังก์ชันที่เขาให้มาผมไม่ได้ใช้ไง เพราะผมอัดสดอยู่ตลอดไม่ได้เราไม่ได้คิดจะอัดแบบอัดแต่เสียงเก็บเอาไว้อะไรมันไม่ใช่ขนาดนั้นผม ผมว่าเราก็ไม่ได้โปรโมโปรเขาเรียกอะไร เราไม่ใช่โปรขนาดนั้นเนาะส่วนเรื่องภาพนี่ผมก็ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราต้องไปตัดต่ออีกทีนึง ผมจะลองใส่ color ดูนะ เพราะผมเห็นหลาย ๆ เจ้าเขาทำมาก็เห็นแล้วแหละว่าภาพมันก็ไม่ได้สดใสเท่ากับวิดีเอ่อกล้องอย่างอื่นนะ แต่ความมั่นใจผมว่าสูงนะ เดี๋ยวผมลองวิ่งดูไหม ลอง jog ดู เฮ้ยแจ๋วเว้ย เออ ได้อยู่นะ ลองหันกล้องดู เออคล่องแคล่วว่องไวกว่านะ ไอ้ Pocket สามนี่คือเขาหันหน้าหันหลังได้นะ แต่ ตอนแรกผมก็มองข้ามไปนะ ไอ้ตัวนี้คือหันเร็วกว่านะ แบบ ตอนแรกก็มัน manual อะดูนะ หันเร็วฟึบ ไปนู่นละ หันกลับมา ตรงเฟรมพอดีเลย ฟึบหันออกไป preview แล้วก็หันกลับมา ค่อนข้างไวนะ เออ แม่งเจ๋งกว่า Pocket สามอีก ก็คือผมเพิ่งขายไปไง ขายไปแล้วเราก็ได้ตัวนี้มา ซึ่งราคาถูกกว่าละ ถูกกว่าเยอะเลย Combo Set นะ ผมไปซื้อมาจากเอ่อ Big Camera นะ เมื่อวานผมไปซื้อมาก็ผมโชคดีนะ เขามีโปรโมชั่นพอดีเลย จาก หมื่นหกเก้าร้อยเหลือหมื่นสามกว่านะ ก็ถูกอะ่ะ ผมก็เลยสอยนี่มาด้วยเลย โชคดีมาก ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ผมประทับใจก็คือถ่าน โอ้โหถ่านอยู่อยู่นานมาก แล้วตอนนี้ผมใช้ถ่านก้อนเดียวเลยนะ แล้วก็ fast charge เขาคือชาร์จเร็วจริง ผมเสียบกับแบตเตอรี่นะ แล้วก็ ชาร์จดู ปรากฏว่าเร็วมาก ผมไม่ได้นับเป็นนาทีนะ แต่ว่าผมนั่งนั่งดูทีวีอยู่ไอ้แป๊บเดียวเต็มแล้วร้อยหนึ่ง แล้วก็ไอ้แบตเตอรี่ที่เขาแถมมาให้ก็ ยังไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าผมว่าเคสนี้มันค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากอะต้องมาแกะต้องมาบีบออกมันผมกลัว มันจะขูดกับตัวกล้องไงณตอนนี้เดี๋ยวยังไม่ได้เคสเลยเอ่อเคสที่กันตกอ่ะ ก็ จะชาร์จทาง ยู เอส บี เอา เห็นไหมฮะ ยังต้อง adapt เอา ส่วนอนาคตก็ น่าจะมี accessory เพิ่มนะ น่าจะเป็นผมอยากได้ Black เอ่ออะไรนะ Black Mist Filter คือจะทำให้ภาพเนี่ยไม่ได้ชัดมากแล้วก็ให้มันนัวนัวหน่อย แสงไฟนัวนัวภาพมันจะได้ดูไม่เป็นแบบดิจิตอลเหมือนเหมือนถ่ายจากโทรศัพท์มือถืออะ ผมเห็นหลายเจ้า ถ่ายมาแล้วเป็นอย่างนั้น โอ้ยเมื่อกี้วิ่งเหนื่อยนะ เหนื่อยมากเลย เดี๋ยวดูวิวดูวิววิวนี่สวยมากนะ ปึ๊บ ภาพก็โอเคนะฮะ วันนี้เขื่อนแม่สวยนะเนี่ย บ้านผมอยู่แถวนี้ก็เลย แวะมาถ่ายดูนะฮะ ส่วนเรื่องเอ่ออะไรของเขานะเขาว่าเรื่อง Dynamic Range อะไรที่เขาพูดถึงนะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง เงาไหม เงามืด เอ่อผมว่า น่าจะดีกว่า Pocket สามด้วยซ้ำ Pocket สามนี่รู้สึกมืด หรืออย่าไปโทษกล้องก็เลยอาจจะเป็นผมก็ได้ที่ทำ setting ไม่ถูกนะ ส่วนเซตอันนี้ผมก็เซตตามที่เขาเซตในทีวีอ่ะ แล้วผมก็มาลองดูนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะดีไหมนะ เดี๋ยวเรา กลับบ้านไปตัดต่อเดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ ตอนนี้ผมก็ลองยื่นจอยสติ๊กจอยสติ๊กว่ะเขาเรียกอะไร ไอ้ stick stick เนี่ย ไอ้ผมก็ไม่รู้มันคืออะไร ยื่นให้ยาวไปเลยนะ ประมาณ เมตรกว่านะ แล้วตอนนี้ผมก็ลองใช้ไมโครโฟนอันเล็กดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ดูจากที่ถือแล้วเมื่อยนะเนี่ย ผมจะลองพูดไปเรื่อยๆนะ ดูว่ามันจะเสียงมันจะดีไหมนะ ผมก็ไม่เคยลองนะ โอ้ เออเจ๋งดีว่ะ จริงๆอ่ะ ผมเสียดายนะตอนแรกอ่ะ ก่อนจะซื้อไอ้ Pocket สามเนี่ย ผมไม่ได้ทันดูตัวนี้ไง มองข้ามไปเลยอ่ะ เสียดายที่แบบทำไมเราไม่ซื้อตั้งแต่แรกวะ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะฮะ แจ่มแจ่มสวยดี ผมคิดว่ามันน่าจะ ทำให้การถ่ายวิดีโอผมได้คล่องแคล่วว่องไวขึ้นนะ อาจจะได้ create ภาพเยอะๆนะ ไม่เคยใช้เหมือนกันอะ หวังว่าเสียงคงดีนะครับผม ก็สำหรับใครที่ คิดจะซื้อ Dji Pocket สามอ่ะก็คิดดูดีๆนะฮะ ถ้าคุณออกมาอยู่ข้างนอกเยอะๆอย่างเงี้ย อย่างผมเนี่ย ไปเที่ยวข้องแบบต้องการความรวดเร็ว ไม่อยากพกของเยอะเนี่ย แนะนำเป็นกล้องตัวนี้นะเอ่อ Action ห้า Pro นะ หรือณตอนนี้ที่ผมพูดอยู่เนี่ย มันน่าจะมีตัวใหม่ใกล้จะออกมาแล้วแหละ พูดไปก็โมโหอยู่นะ ว่า ทำไมแม่งต้องมาเกิดขึ้นตอนนี้ด้วยวะ แต่ผมรอไม่ได้แล้วไง นะเราก็เลยต้องซื้อตัวนี้มาใช้นะ เพราะงั้นเราถ้าเราไม่ซื้อตัวนี้สำหรับผมก็คือผมมีกล้องตัวเดียวไงผมไม่อยากใช้กล้องโทรศัพท์มือถือมาถ่ายนะเพราะว่า เราใช้ฟังเพลงอยู่ตลอดไงเราใช้ทำงานเราใช้คุยกับติดต่อกับคนอะไรแบบเนี้ย ดูแมปดูอะไร พอมันมาขัดกับการถ่ายวิดีโอมันก็ทำให้ช้าลงเนาะผมก็เลยจำเป็นต้องมีกล้องอีกตัวหนึ่งนะ ส่วนอนาคตเราไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราขอใช้ตัวนี้ไปยาวๆเลย ผมคิดว่าเสียงคงโอเคนะครับ นี่ยื่นไปยาวเลยเนี่ย เดี๋ยวลองยื่นไปไกลๆดิ โอ้ ผมมองไม่เห็นหน้าจอแล้วนะ แต่ยังเห็นเฟรมอยู่นะ จริงๆแล้วเรื่องหน้าจอนี่ บางคนเขาก็บอกว่าเล็กนะแต่สำหรับผมคิดว่ามันก็แค่ framing อะ เราไม่ได้ดูให้มันชัดอะผมผมยังเห็นผมอยู่นะ เพราะส่วนใหญ่เวลาผมพูดผมพยายามมองที่ในเลนส์นะไม่ได้มองที่ที่หน้าจอนะเพราะว่า เรื่องของเรื่องคือเราคุยกับ คนดูไงเราคุยกับเพื่อนๆคุยกับ พี่ๆน้องๆนะ ถ้าเราไปมองที่หน้าเลนส์มันจะถ้าเราไปมองที่หน้าจอมันก็จะเหมือนกับว่าเราไม่ได้คุยกับเขานะ นี่ความเชื่อผมนะ เพราะนั้น ตัวสกรีนก็เป็นแค่ framing นะเนี่ยผมดูว่าผมยังอยู่ตรงกลางอยู่อะไรแบบนี้ไม่ได้หลุดไปไหน จากที่ดูใช้ได้เลยนะ โอเคครับ ผมขอกลับบ้านไปลองตัดต่อวิดีโอดูนะครับผมก็ไม่รู้นะว่าเสียงภาพมันจะออกมาเป็นยังไงนะเพราะงั้นจริงๆแล้วกล้องนี้มันก็น่าจะทำอะไรได้เยอะ แต่ผมก็ยังยังไม่สรุปหมดนะเรียนรู้ไปเรื่อยๆไหนจะต้องมาตัดวิดีโอไหนจะต้องมาทดสอบมันการเรียนรู้อะมันเหมือนเราต้องพัฒนาเราไปเรื่อยๆนะ ส่วน ผมไม่รู้ว่านี่มันเป็นรีวิวหรืออะไรนะเหมือนการแบ่งปันแล้วกันแต่ก็อย่าไปคิดมากนะฮะใครชอบอะไรก็ซื้ออันนั้นนะฮะไม่ผมไม่ได้เชียร์อะไรสักอันเลยนะสถานการณ์ผมณตอนนี้นะ ผมว่าแบบนี้เหมาะสำหรับผมส่วนกล้องอื่นหรือเหมาะหรือจะไม่เหมาะก็แล้วแต่คุณนะฮะงั้นก็วิดีโอนี้ผมขอสรุปเพียงแค่นี้นะครับ ส่วนใครมีคำถามหรือมีอะไรที่สงสัยหรืออะไรมีอะไรที่ผมอยากให้ผมทำหรือรีวิวเพิ่มเติมเนี่ยก็ทักในคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วก็ผมขอฝากกดกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับ Peace.
I'm ballin' like Messi.